สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็พาเพื่อนๆมาทานข้าวที่ร้าน ได้เลย สวัสดีค่ะน้องพิน
สวัสดีค่ะ
ร้านอะไร ร้านพิน
ชื่อร้าน Pin Thai Restaurant นะคะ เราอยู่ที่วันโมเวเกน71 ค่ะโคเวสเตอร์สเลสค่ะ อี Umeå นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
สวัสดี
น้องจอยสวัสดีค่ะ
วันนี้มาทาน อาหารที่พิน Restaurant ค่ะ
มาทานด้วยกันนะคะ
ทานด้วยกันนะอร่อยมาก
อาหารเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเยนนี่ก็จะโชว์อาหารนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นอะไรอะ ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ
เรื่องโกะต้อง
วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะเพื่อนๆ
ขออยู่ด้วยได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ร้านพินพินพินนะคะ ที่เมือง Umeå ภาคเหนือสวีเดน ซุปหน่อไม้ อร่อยเหมือนที่ไทยมากเลยค่ะ
ใครผ่านไปนะ
มีมะกอกด้วยส้มตำ
โอ้โห
อาหารไทยมาไกลยันสแกนดิเนเวียลองคิดดูสิ
ใช่ใช่ ดีมากเลยอะค่ะ
ถูกใจ
อยู่เมืองนอกก็ยังได้กินอาหารไทย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณ
แต่ต้องมีตังค์ค่ะ เทียบแล้วเป็นเงินไทยเท่าไหร่300กว่าบาทเอง
ไม่เรามากินนี่อร่อยสุดแล้ว
ใช่
เพราะว่า
ใครที่ผ่านมา Umeå นะคะ มาร้านพินพิน Restaurant นะคะเพื่อนๆค่ะอ่ะคนสวยคนสวย
อร่อยเท่านี้
มีขนมจีนด้วยลาบด้วย
อ่ะโอเค
อะไรนะ
ปลาดุกปลาดุกเขาเรียก
ผัดปลาดุกฟู
อ่ะโอเค ขยับมาค่ะเขาจะตักอาหารขยับมาค่ะ
ค่ะจะตักน้ำกินค่ะ
โอเค ต้องเอาให้ครบ
อยากจะทำกับเขามากไม่มีเวลาจะกินยูทูบเนี่ย
โอ้ยเป็นแซ่บ
เลี้ยงแต่แมว
เลี้ยงกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่น้องก็มาทานอาหารนะคะ ที่ร้านพิน Restaurant นะคะ มานะคะ ถ้าใครผ่านมาที่ Umeå ก็เชิญมารับประทานอาหารนะคะเพื่อนๆคือเจ้าของร้านนะคะ พินพินคนสวยนะคะเพื่อนๆ อ่ะเรามาทางนี้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือน้อง YouTube คนสวยของเรานะคะ ฝากช่องหน่อยค่ะ
จำไม่ได้แล้วไม่ทำนานแล้ว ติดตามพี่นิดเลยค่ะ
ตายแล้วน้องเรา อาหารน่าอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะมากนะคะ ปลาปุ๊กนี่ออกสื่อไหมนี่ปลาปุ๊กออกสื่อไหม
ออกได้ทุกอย่าง
เอาโอเคงั้นถ่ายปลาปุ๊ก เอาแต่ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้ยโอ้ยออมไก่ค่ะ ไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่บ้าน
จ้าจ้าอันนี้
นี่แกงขี้เหล็กอุ้ยของชอบของชอบ
จ้า
เอาตักเลยตักเลย
มากหลายๆค่ะตักหลายๆค่ะ
น้อยไม่ได้หรอก
นี่ ซูชินะคะเพื่อนๆ
โอ๊ยส้มตำหมดแล้ว
กำลังมานะคะรอแป๊บนึงค่ะส้มตำ
โอ้นี่คือสลัดนะคะเพื่อนๆสลัดก็น่ากินมากเลยนะคะ สวยงามค่ะสวยงามนะคะสวยงามอลังการมากเลยนะคะ เอาอันนี้คือซุปหน่อไม้
หน่อไม้เสียบนอนี่
กินซุปหน่อไม้แล้วก็ อันนี้คือผัดเผ็ดนะคะผัดเผ็ดปลาดุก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 นะคะ ลาบไก่นะคะเพื่อนๆผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ก็ เนื้อมันขาวไปหมดหรือบ่นี่ ไม่พาเซียวหัวปลาดุกแน่นี่ อ่ะนั่นคือมาดามอ้อยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือมาดามอ้อยของเรานะคะ
ตายแล้วฉันได้ตำแหน่งอีกแล้ว
ค่ะ
ให้ถูกนะเรียกให้ถูกนะมาดาม
อ่ะซุปหน่อไม้ เราก็จะเอาอยู่ซุปหน่อไม้ กินซุปหน่อไม้ลาบไก่ต้มยำไก่บ้านนะคะ อ่ะอันนี้คือซุปหน่อไม้นะคะเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมาตักเหมือนกันนะคะซุปหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ลาบไก่นะคะเพื่อนๆลาบไก่นะคะนี่คือลาบไก่แล้วก็ ต้มยำไก่บ้านนะคะเมนูพิเศษนะคะต้มยำไก่บ้านนะคะไก่เหนียวไก่บ้านนะคะ นี่คือแกงขี้เหล็กนะคะเพื่อนๆแกงขี้เหล็กก็หากินยากนะคะที่เมืองนอกนะคะ
ต้มยำหน่อยเพื่อน เพื่อนกินได้แล้วนะเพื่อนนะ
เพื่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปสัก8 นาทีนะคะ เดี๋ยวกินไปก่อนเลยไม่เป็นไรไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ลืมเอาไม้มามีแต่โทรศัพท์ห้าง <laughs> สั่งโทรศัพท์แล้วก็สั่งไม่ได้ให้ลูกบอกว่าแม่มันหมดแล้วรุ่นนี้ ก็ต้องรอนะคะ
ส้มตำเกลี้ยงเลยอ่ะ เอาส้มตำเกลี้ยง
อันนี้ก็ นี่คือต้มยำไก่อันนั้นคือแกงไก่นะคะเพื่อนๆน่ากินมากเลยน่ากินมากเลยค่ะ เมื่อกี้ใครมาซูนค่อยเมื่อกี้เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวหนูบอกให้ค่ะอันนี้คือแกงที่ไก่นะคะเพื่อนๆไก่ผัดมันมะม่วงหิมพานต์นะคะเพื่อนๆงามมากนะคะอันนี้คือ
กะเพราป่ะ
กะเพราเนื้อนะคะกะเพราเนื้อน่ากินมากเลยค่ะ
กะเพราเนื้อ
ผัดหน่อไม้นะคะผัดหน่อไม้ก็น่ากินนะคะ ผัดหมี่นะคะเพื่อนๆนี่คือผัดหมี่นะผัดหมี่น่ากินมากเลยค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกผัดอะไรอะ ผัดเส้นหมี่เหลืองนะคะผัดผักนะคะ เกี๊ยวกรอบนะคะเกี๊ยวกรอบนะคะ อันนี้อะไรอะ อันนี้คือถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆ พอเห็นเป็นถุงๆ ปลาหมึกนะคะ มา ขอเชิญนะคะเพื่อนๆร้านพินพิน Restaurant นะคะที่ Umeå นะคะ น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้น่ากินสุดเลยนะคะ ไก่ผัดเผ็ดมะม่วงไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ส้มตำนะคะอันนี้คือส้มตำนะคะ แซ่บมากนะคะใส่มะกอกมีมะกอกด้วยนะคะดูนะคะเพื่อนๆเป็น มีมะกอกด้วย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ